ประชาธิปไตยที่อาตมาได้พยายามพูดถึงประชาธิปไตยที่อาตมาเองเข้าใจเนี่ย โดยเขียนในหนังสือเราคิดอะไรเนี่ย อธิบายไม่ได้อธิบายเป็นหลักเป็นฐานอะไรนี่ตอนนี้กำลังเขียนอยู่เหมือนกัน เขียนเรื่องประชาธิปไตยที่แท้ ยังไม่จบยังเขียนอยู่เนี่ยได้ร้อยกว่าหน้าแล้ว นะก็ค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ประชาธิปไตยที่อาตมาเข้าใจเนี่ยมีแกนหลักมาจากพระพุทธเจ้า นะซึ่งคนเข้าใจไม่ง่ายหรอกคนทั้งโลกก็เข้าใจยาก ก็ขอบอกซ้ำวนเวียนที่พูดแล้วพูดอีกหลายทีว่าประชาธิปไตยของพระเจ้านั้น จะต้องหมดตัวตนหมดอัตตา หรือคุณจะมาเป็นนักการเมืองคุณต้องลดอัตตาเป็น คุณไม่ลดอัตตาไม่ลดตัวตนนี่คุณว่าเป็นประชาธิปไตยไม่ดีหรอก ต้องลดตัวตนเป็นแล้วคุณก็ไม่มี ตัวตนน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็มาเป็นนักการเมืองได้น้อยลงจนกระทั่งไม่มีตัวตนได้นั่นแหละจะเป็นนักประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ คนหมดตัวตนตั้งแต่เป็นตัวตนก็คืออรหันต์ขึ้นไป ทีนี้คนเข้าใจไม่ได้ว่าอรหันต์นี่จะต้องไปบวช อรหันต์เป็นฆราวาสได้ แล้วก็ไม่ต้องมาบวชหรอกมาทำงานกับสังคมนี่แหละเป็นนักการเมืองด้วยบริหารประเทศด้วย อย่าง พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่9นี่ไงนักประชาธิปไตยชั้นหนึ่ง ก็เป็นฆราวาส ประชาธิปไตย ก็บริหารประเทศหรือว่าทำงานอย่างนี้แหละ แท้ๆนะนี่ก็ ยืนยันได้ตรง นะ มีทศพิธราชธรรมหรือมีธรรมะ ที่สูงส่งอันนี้แหละ อย่างน้อยนะทศพิธราชธรรมนี่อย่างพื้นฐาน สูงกว่านั้นลึกซึ้ง หลักใหญ่ๆอาตมารวบรวมไว้หลายหมวดหลายหมู่ ไว้ค่อยพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยที่อาตมารวบรวมแล้วก็เขียนมันจะมีหลายหมวดหลายหมู่ที่จะต้องมีเช่น หนึ่งไม่มีตัวตน สอง นะเป็นผู้ที่
มีคุณธรรม
นะ
มีปัญญา
ไม่มีตัวตนและเป็นคนที่
อิสระอิสระ
เสียสละตลอดเวลาเพื่อประชาชนจริงๆนะ อาตมา นิยามไว้10 ข้อตั้งแต่ออกไปทำงานการเมืองพาพวกเราออกไปทำงานเขียนติดกระดานเอาไว้ นะ10 ข้อนี้เอาอันนี้เริ่มต้นก่อนกันแล้วกัน สัจธรรมแห่งการเมืองเดิมเป็นประชาธิปไตย แท้ๆนะหนึ่ง การเมืองต้องมีคุณธรรมและมีปัญญาคำว่าปัญญานี่ก็ลึกซึ้งไม่ใช่เชโกไม่ใช่ความรู้โลกียะแต่เป็นความรู้โลกุตระนี่ก็ต้องเข้าใจชัดๆต้องมีคุณธรรมมีปัญญาสองนักการเมืองผู้ที่จะไม่เป็นนักการเมืองต้องรู้จักประชาธิปไตยที่แท้ ถ้ายังไม่รู้จักประชาธิปไตยที่แท้ก็เป็นประชาธิปไตย เลอะเทอะไปเรื่อย แม้ที่สุดก็เป็นประชาธิปไตยขาเดียวอย่างที่ประเทศหลายประเทศกำลังเป็นอยู่ นะโดยเฉพาะอเมริกาที่เป็นผู้นำ ประชาธิปไตยขาเดียวที่คนเอาแบบเอาอย่างเดี๋ยวนี้ก็กำลังมีผลละ จะเห็นผลต่อไป จะเห็นผลต่อไป ถ้าเผื่อว่านักการเมืองของอเมริกาเนี่ย ไม่มาสนใจโลกุตรธรรม ถ้าเป็นอย่างนั้นอยู่ยืนยันเป็นนักการเมืองขาเดียวเนี่ยไปไม่รอดหรอก ซึ่งยังยากอยู่ โจไบเดนที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ นะ เอาละจะค่อยๆขยายความ3นักการเมืองต้องสอนเพราะงั้นเมื่อนักการเมืองรู้จักประชาธิปไตยที่แท้แล้วก็ต้องสอนเผยแพร่ประชาธิปไตยให้กับประชาชน พอเขารู้ประชาธิปไตยต้องสอนประชาธิปไตยที่แท้เนี่ยให้กับประชาชน และประชาชนก็ต้องสนใจขนขวายเรียนรู้ไม่ใช่รู้แค่ว่าไปเลือกตั้งเท่านั้นไม่ใช่ อันนี้นะเลือกตั้งเป็นหลักเลยของประชาธิปไตยขาเดียวเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องย่อยมากเลยเลือกตั้ง 4นักการเมืองต้องเป็นผู้พึ่งตัวเองได้แล้ว อันนี้ก็สำคัญมาก ต้องพึ่งตนได้แล้ว เป็นผู้ที่ พึ่งตนนี่ก็ลึกซึ้ง คือตนเองไม่ต้องไปหาเงินเลี้ยงตัวเองเลย ปรปฏิปทาเมชีวิกา คนอื่นเขาจะเลี้ยงเราไว้อย่างน้อยรัฐบาลก็เลี้ยงไว้แล้วกินอยู่ค่าใช้จ่ายอะไรๆเขาบริการหมดนะ นายกอ่ะ เพราะงั้นถ้าเป็นคนกินน้อยใช้น้อยเหลือเฟือ เหลือเฟือ นายกนะ ถ้าเป็นคนกินน้อยใช้น้อยเป็นคนที่มีใจพอเป็นคนตามวรรณเก้านะ สี่นักการเมืองต้องเป็นผู้พึ่งตัวเองได้ห้านักการเมืองต้องเป็นผู้มักน้อยสันโดษเมื่อกี้ก็กำลังพูดถึงผ่านไป ไม่ขยายความหกนักการเมืองต้องไม่ทำงานการเมืองเป็นอาชีพหากิน ต้องไม่ใช่ทำการเมืองเป็นอาชีพหากินหารายได้หาอะไรเลี้ยงชีพไม่ต้อง ให้คนอื่นเลี้ยงไว้ไง เพราะงั้นทำงานการเมืองรับใช้ประชาชนอย่างเดียว เจ็ด งานการเมืองเป็นงานอาสาเสียสละ เป็นอิสระเสรีภาพของเราเต็มที่ เราไปทำงานนี้ไม่มีใครบังคับ อาสาเสียสละเสียสละให้แก่ประเทศชาติเสียสละให้แก่ประชาชนซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เสียสละอย่างโอ้โห สมบูรณ์แบบนะเหมือนอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยอาตมาเห็นใจเลยโอ้โหเหนื่อยแสนเหนื่อยนะวันๆโอ้ แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่อาตมาก็ว่ารักษาสุขภาพหน่อยแล้วกันดีๆแข็งแรงแข็งแรงทำไปอีกสัก 10-20 ปี นะเมืองไทยจะได้ดีขึ้น8นักการเมืองต้องไม่มีอคตินี่ก็สำคัญมาก ถ้าปฏิบัติธรรมไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าอคติสี่นี่ไม่หมดหรอก นะ รักโลภโกรธหลงแล้วก็มีภัยเนี่ยสี่อคตินี่ไม่หมด ต้องปฏิบัติธรรมจริงๆจึงจะละอคติเป็นคนใจไม่เข้าข้างใครไม่ลำเอียงเพราะรักเพราะชังเพราะ ไม่รักเพราะรักเพราะชังเพราะหลงเพราะมีกลัวภัยไม่นะ
กลัวกลัว
9นักการเมืองคือผู้มีอิสระแท้จริง ไม่เป็นทาสโลกธรรมเอาโลกธรรมเป็นเครื่องวัดก็ได้ ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขไม่เป็นทาสพวกนี้เลย เป็นผู้อิสระแท้จริงเลย ลอยตัวไม่เป็นทาสโลก นะเป็นอิสระที่ทำงานอย่าง ตัวเองเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้ทำไม่ได้ต้องการลาภมาตอบแทนไม่ต้องการยศต้องการสรรเสริญต้องการสุข มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป อยู่กับทุกข์ แต่รู้ทุกข์ รู้ที่ทนได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากเพราะมีฌานที่รู้ทุกข์อย่างนี้เป็นต้น ข้อที่10งานการเมือง ที่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่งานเพื่อตัวเรา ไม่ใช่เพื่อครอบครัวไม่ใช่เพื่อหมู่พวกไม่ใช่เพื่อพรรค เพราะการเมืองประชาธิปไตยยังมีพรรคอยู่เนี่ยยังไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้ การเมืองประชาธิปไตยแท้ๆไม่มีพรรค อิสระสมบูรณ์แบบ เพราะคนอย่างพลเอกประยุทธ์ จึงเป็นคนมีภูมิธรรมเอง ไม่เข้าพรรคไหนเลยจนเดี๋ยวนี้ เห็นไหมว่านี่คือความจริงนี่แหละนักประชาธิปไตยแท้ๆไม่เข้าพรรค เพราะเข้าพรรคมันถูก กำจัดไม่ใช่จำกัด มันถูกจำกัดอยู่ในกรอบของมีวิปมีอะไรอะไรต่างๆนานาต้องไม่แตกแยกต้องไม่เห็นต่าง ของหมู่มันเป็นเผด็จการหมู่ คล้ายๆกับคอมมิวนิสต์อยู่แล้ว พรรคนี่คือหมู่คือคอมมิวนิสต์นั่นเอง พรรคนี่คือหมู่คือคอมมิวนิสต์ เห็นไหมเนี่ยฟั่นเฟือปนเปกันอิสระเสรีภาพกับหมู่ยังไม่ได้เลย เห็นไหมแยกไม่ออกแล้วก็ยังเข้าใจไม่ได้ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับมา ทำไมไม่ไปเป็นนายกหรือว่าเป็นผู้ที่เป็นนักการเมืองต้องไปเข้าพรรคนั้นพรรคนี้ทำไม เห็นไหมเนี่ยยังไม่ใช่เพื่อพรรค แต่เป็นงานเพื่อบ้านเพื่อเมือง อิสระเต็มที่เพื่อประชาชนทั้งมวลเพื่อผู้อื่นที่พ้นไปจากตัวเอง พ้นไปจากครอบครัว แม้แต่ครอบครัวก็ ต้องพึ่งตนเองนะ ตอนนี้ เราต้องมาทำงานให้แก่ประชาชนเพราะฉะนั้นต้องมีฐานะอันดีต้องเข้าใจครอบครัวต้องเข้าใจแต่ก็ต้องดูแลพอสมควรแต่ว่าไม่ต้องเป็นภาระมากมาย ครอบครัวก็จะต้อง พอไปรอด นะมีอาชีพส่วนตัวของครอบครัวที่ สำหรับหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นผู้ที่มาทำงานให้แก่การเมืองและเป็นนักการเมืองไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้น พ้นไปจากหมู่พวกคือพวกพรรค แม้แต่พ้นไปจากพรรคของตน นี่เพราะว่าทุกวันนี้นี่ยังเข้าใจไม่ได้หรอกประชาธิปไตยทั่วโลก ว่าต้องมีพรรคการเมืองไม่มีพรรคการเมืองมันจะเป็นประชาธิปไตยได้ไง เห็นไหม มันสูงนะ สูงนะละเอียดละออนะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นคนอย่างพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่ประเทศทั้งหลายเขาเป็นอยู่พรรคนั้นพรรคนี้ไม่มีเลย นี่ก็เป็นเครื่องสอดแสดง อยู่ได้นานแล้วด้วย 6-7 ปีละ 6-7 ปีละ และไม่จำเป็นจะต้องใช้อำนาจบาตรใหญ่อะไร ใช้การทำงานการเมืองนี่แหละประชาธิปไตยแก่ประชาชนนี่แหละ เห็นไหม เนี่ยอาตมายังพูดไม่เก่งนะยังเอาความละเอียดละออ ที่พลเอกประยุทธ์มีอยู่มา ยืนยันไม่ได้ แต่ว่า เอาขนาดนี้ก็อาตมาก็ว่าหลายแล้ว ศึกษาดีๆนะเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเด่นๆไม่ใช่เรื่อง ที่เคยมีมาแล้วยังไม่มีมา เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวอย่างของโลกพลเอกประยุทธ์นี่จะเป็นตัวอย่างของโลกในอนาคตนักประชาธิปไตยในอนาคต จะระลึกถึงพลเอกประยุทธ์เป็นตัวอย่าง เพราะเป็นตัวนายกที่ ทำงานการเมืองมา 6-7 ปีแล้ว ถ้าต่อไปอีกถึง10 ปี 20 ปีก็จะมีข้อมูลหลักฐานและมีเรื่องราวที่ได้ ประพฤติปฏิบัติไปให้คนได้เอาไปศึกษา นะไปเรียนรู้ว่าโอ้ ซึ่งมันยังไม่เข้าใจกันมันไม่ได้ง่ายนะ ประชาชนก็ยังไม่เข้าใจ นักการเมืองด้วยกันก็ยังไม่เข้าใจ มันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายจะไปอธิบายการเมืองก็ไม่ได้เท่าไหร่แล้ว มีแต่ต้องทำงานลุยเพราะว่าภาระที่มันทับถมไว้ เขาหมก ในเรื่องของการเมืองมาเก่าๆมีแต่เรื่องเน่าๆมาเยอะ เพราะงั้นพลเอกประยุทธ์นี่เป็นไพโอเนีย เป็นหัวเจาะของประชาธิปไตย ซึ่งแต่ละประเทศในโลกไม่มีมีที่ประเทศไทยเพราะอาตมาเห็นใจมากๆเลย เห็นใจมาก และอาตมาจะอธิบาย อจินไตยให้ฟังนิดหนึ่งว่า พลเอกประยุทธ์นี่ชื่อว่าประยุทธ์แปลว่านักรบ เพราะให้มาทำงานการเมืองเนี่ยต้องรบอ่ะ ต้องรบอยู่ตลอดเวลาเลยมัน ไม่สบาย ต้องรบ ระวังตัวแจเลยนอนก็ต้องระมัดระวังนั่งก็ระมัดระวังไปมาระมัดระวัง นะเพราะคนยังไม่เข้าใจมันใหม่ และมันก็ ไม่ไว้ใจ แม้แต่พวกเดียวกันก็ไม่ค่อยไว้ใจง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นเพราะจะบอกว่าบุกเบิกยากมากเลยลำบากมากเลยอาตมาเห็นใจ อาตมาเห็นใจพลเอกประยุทธ์เพราะเห็นใจตัวเอง เหมือนกัน เหมือนกันเป็นแต่เพียงว่า พลเอกประยุทธ์กับอาตมาคนละมุม พลเอกประยุทธ์ชื่อนักรบอาตมาชื่อนักรัก มันคนละมุมเท่านั้นเอง นะ อันนึง ค่อนข้างจะต้องรุนแรงหน่อย อีกอันนึงอย่างอาตมาเนี่ย โรแมนติกอิซึม นะมันไม่เหมือนกัน นะแต่โรแมนติกอิซึมอาตมาก็ออกลวดลาย แข็งแรงดุเดือดป้องกันตัวไง นี่อาตมาต้องมีท่าที่ป้องกันตัวนะ เพราะงั้นข้ออาตมาจึงลำบากเหมือนกันแหละนะจะบอกว่า ป้องกันตัวก็ป้องกันตัวอย่างซับซ้อน นะป้องกันตัวอย่างนักรัก นะป้องกันตัวต้องระมัดระวังนะอย่าให้ไป ทำให้คนอื่นเขาโกรธจนกระทั่งเขามา ย้อนแย้งเอา มันจะไม่มีพลังพอที่จะไปทำงานต่อได้ เพราะการประมาณในการที่จะพูดทั้งคำพูดสุ้มเสียงสำเนียงและเนื้อหาสาระเนี่ย โอ้โห ไม่แรงก็ไม่ได้ ไม่ถ้าแรงก็ไม่ได้ ยากนะไม่แรงก็ไม่ได้ถ้าแรงเกินไปก็ไม่ได้การประมาณนี้สุดยอดเลยยากมากๆเลยอาตมาต้องทำเพราะอาตมาเห็นใจพลเอกประยุทธ์มากเลยทำงานระดับประเทศ อาตมาก็ทำงานระดับประเทศนะแต่ว่าอาตมาทำทางนามธรรมหรือทางธรรมะ และคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ คนก็ไม่ เรียกว่าไม่เอาใจใส่อาตมาเยอะ แต่ของพลเอกประยุทธ์ คนเอาใจใส่เยอะ คนสนใจเยอะมันต่างกันคนละมุม